ดิวเตือนแล้วนะว่าอย่ามาร์กซีซัวเด็ดขาดนะฮะ ใครที่อยากให้ผิวหน้าของเราเงาวาวฉ่ำแล้วก็ได้คอลลาเจนไปแบบเต็มๆจุกๆ ต้องมาร์กตัวนี้ทุกคน มาร์กตัวนี้คือคือมาร์กไร้น้ำนั่นเองนะครับผมมาร์กไร้น้ำตัวนี้เป็นตัวที่กำลังดังแล้วก็กำลังมาแรงเลยทุกคน กว่าจะกดได้นะครับ ใครที่อยากได้มาร์กตัวนี้เดี๋ยวมารอดูผลลัพธ์กันก่อนแล้วค่อยกดแม่ ตัวนี้นะถอดมาร์กลอกมาร์กออกมาง่ายมากๆ แล้วทุกคนดูผิวดูความ glow หลังจากที่เราถอดมาร์กออกมา นี่ เห็นไหม อันนี้คือผลลัพธ์ที่เห็นได้ชัดเจนนะครับผมหลังจากการถอดมาร์กไร้น้ำตัวนี้ทุกคน ฉะนั้นมันไม่ใช่มาร์กทุกตัวที่จะทำได้แบบนี้ดิวบอกแล้วนะว่ามาร์กตัวนี้ผลลัพธ์เขาจึ้งๆจังๆแบบนี้ หน้าเงาแบบนี้ผิวใสแบบนี้นะครับผมจะต่างจากมาร์ก peel off แบบอื่นแล้วก็มาร์กรุ่นอื่นๆ ตัวนี้จะเป็นคอลลาเจน เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็เป็นมาร์กไร้น้ำเวลาเราทาเราเข้าไปเนี่ยเขาจะเป็นเนื้อครีมพอทาไปปุ๊บเนี่ยเขาจะแตกตัวออกเป็นน้ำๆนะทุกคน แล้วก็อันนั้นแหละไม่ใช่น้ำอันนั้นคือคอลลาเจนที่เขาใส่มาให้ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์นะแม่ แล้วพอเรามาร์กไปนะครับผมมันจะค่อยๆเคลือบเป็นแผ่นฟิล์มบางๆแบบนี้ แล้วพอเราลอกออกแม่หน้าของเราจะได้คอลลาเจนที่ฉ่ำแล้วก็เงาทำให้ผิวเราวาวแบบนี้เป็นผิวกระจกเลยแม่ดูดิเห็นไหมฉะนั้นใครที่กำลังมองหามาร์กดีๆแบบนี้ไปกดในตะกร้า ตัวนี้ของเพิ่งเติมเข้ามาแล้วก็หมดไวไปไวเพราะว่าตอนนี้อินฟูกำลังแย่งกันนะฮะตัวนี้ดีจริงๆไปกดเลยจ้าแม่เนี่ย เออ